หม้ายสาวคนสวยวาเลนไทน์นี้ไม่เหงาแล้วเปิดตัวแฟนหนุ่มพี่สาวคอมเมนต์ทันที นิวเคลียร์หรรษาวาเลนไทน์นี้ไม่เหงาแล้วเปิดตัวแฟนหนุ่มพี่สาวคอมเมนต์ทันที อุ้มลักขณาบอกว่าในที่สุดยินดีต้อนรับน้องชายฝากดูแลน้องสาวพี่ด้วยนะ กลับมาใช้สถานะโสดได้นับปีแล้วล่ะค่ะสำหรับดาราสาวนิวเคลียร์หรรษาจึงวิวัฒนวงศ์คุณแม่คนสวยของน้องไทก้าซึ่งหลายคนก็จับตาดูว่าเมื่อไหร่เธอจะกลับมาหัวใจสีชมพูอีกครั้งมีใครมาทำให้หัวใจของเธอหวานแหววหรือยังนะล่าสุด 12 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ที่จะถึงนี้ดูเหมือนว่านิวเคลียร์จะไม่เหงาอีกต่อไปแล้วเลยค่ะเพราะทางนิวเคลียร์ได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองผ่านทางอินสตาแกรมที่กำลังดินเนอร์หวานๆกับแฟนหนุ่มพร้อมกับระบุแคปชั่นชัดเจนว่าไม่โสดอีกต่อไปวาเลนไทน์นี้เราไม่เหงาแล้วซึ่งหลังจากที่สาวนิวเคลียร์ได้โพสต์ภาพดังกล่าวออกไปเพื่อนๆพี่น้องในวงการบันเทิงก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันอย่างคับคั่งรวมถึงพี่สาวอุ้มลักขณาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ยินดีรวมถึงฝากให้ดูแลน้องสาวด้วยในที่สุดยินดีต้อนรับน้องชายฝากดูแลน้องสาวพี่ด้วยนะ